ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Terraria ซึ่งในคลิปนี้เราจะได้พบกับการผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่า monster และบอสที่เราต้องเผชิญก้าวหน้าผ่านไปให้ได้ใน episode ที่1จะมีอะไรเกิดขึ้นมากมายภายในคลิปนี้สามารถติดตามรับชมได้เลยครับ เปิดเกมมาผมไม่รอช้า ทำการสร้างตัวละครโดยผมให้ชื่อว่า เจโจ เจโจ เริ่มเกมมาผมไม่รีรอตัดไม้ก่อนเลย ไม่ทันไรศัตรูตัวฉกาจตัวแรกก็โผล่มาแล้วมัน และผมก็ทำการปราบมันได้สำเร็จ หลังจากผมลงถ้ำฟาร์มแร่ได้สักประมาณนึง ผมก็โดนสลามกระโดดอัดรูจนตายคาที่ สภาพ <laughs> ผมคิดว่ามันใกล้มืดแล้วก็เลยเตรียมบ้านไว้ก่อน ไหนๆก็ยังไม่มืด ผมก็เลยคิดว่าจะมาดูฝั่งขวาสักหน่อย แล้วก็ได้พบกับต้นไม้ยักษ์ ซึ่งของในนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่ ก็เลยเอาเก็บไปขายแล้วกัน ผมได้เจอต้นไม้ใหญ่อีก 4-5 ต้น ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ ซึ่งของในกล่องก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ ก็เลยกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านมาผมก็เริ่มทำการต่อเติมบ้านอย่างไว สงสัยคืนนี้ผมต้องขังตัวเองอยู่ในนี้แหละ เพราะซอมบี้ข้างนอกมันค่อนข้างเยอะเลย ตัดไปที่ตอนเช้าเลย ผมได้ทำการกลับมาสำรวจฝั่งขวาอีกครั้ง ผมเห็นต้นไม้แถวนี้มันค่อนข้างสูง ผมก็เลยตัดเลย คุณผู้ชมครับ ผมก็ดูข้างหน้าผมสิครับ อีแรง กองทัพอีแรง คุณคิดว่าผมจะทำอะไรไปต่อไปครับ กลับครับ กลับบ้านดีกว่า หลังจากผมกลับบ้านมา ผมก็ได้ทำการต่อเติมบ้านอีกหลังสองหลังนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผมค่อนข้างว่างผมก็เลยขุดหลุมลงไปเลยนะครับเพื่อหาถ้ำอ่ะ <laughs> ตอนนี้มันก็ใกล้มืดแล้วด้วยให้เดินไปก็คงลำบากนะ ผมขุดเหมืองอยู่สักพักผมก็ได้เจอกับแฟรี่ ที่มันนำพาผมให้ไปเจอกับหัวใจ ดวงแรกในที่สุด ผมเผอิญขุดดิ่งลงมาพบกับไบโอมเห็ด เจอเฉยเลยเว้ย หลังจากผมฟาร์มของอยู่ตรงนี้ได้สักพักผมก็ได้ตายลง กลับมาบ้านอีกแล้วในตอนนี้ผมคิดว่าทรัพยากรเรามีมากเพียงพอสำหรับอัปเกรดเพื่อให้เราสามารถต่อสู้กับมันได้นะ ไม่งั้น <laughs> ใช้ธนูไม้อย่างนี้จบเห่แน่แล้วผมก็ได้กลับมาที่ไบโอมเห็ดอีกรอบหนึ่ง เพื่อมาฟาร์มของเพิ่มนิดหน่อย ในที่สุดผมก็ได้ลูกตุ่มมาครอบครองสักที หลังจากผมลงเหมืองได้สักพักผมก็ได้ของมาเต็มเลย เอามาเก็บใส่กล่องนะครับ ในระหว่างนี้ผมก็ได้กลับมาลงเหมืองอีกครั้ง สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในที่สุดผมก็ได้เจอหัวใจดวงที่สองของผม หลังจากผมฟาร์มได้พอสมควรก็ได้มี Traveling Merchant มาขายของให้กับผม ผมได้ทำการซื้อ Accessory โยโย่กับคาตานะหนึ่งเล่ม ซึ่งคาตานะเล่มนี้ถือว่าใช้ดีตอนต้นเกมมากเลยนะครับ ซึ่งหากถ้าไม่มีอาวุธตอนต้นเกมดีๆใช้ก็สามารถซื้ออันนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนกล่องไม้ให้เป็นกล่องเหล็ก แต่ก็ยังคราฟไม่ครบเซตนะครับเพราะยังขาดเหล็กอยู่ ในวันนี้ผมคิดว่าผมจะเพิ่มบ้านอีกสักหลังหนึ่งให้ NPC ได้เข้ามาอยู่นะ ผมได้กลับมาสำรวจทะเลทรายทางฝั่งขวาอีกครั้งหนึ่ง ผมเดินมาอีกสักหน่อยก็พบว่าตรงนี้เป็น jungle ผมได้กลับบ้านมาเพื่อเตรียมของลงมายังเหมืองอีกครั้ง ผมเพิ่งลงเหมืองลงมาได้สักพักก็เหยียบกับดักถ้ามันจะแรงขนาดนี้นะ โอ้ my god ในวันนี้ผมก็เลยคิดว่าจะไปสำรวจที่ทางซ้ายสักหน่อย เดินมาไม่นานผมก็มาถึงที่ไบโอมหิมะ เดินมาอีกนิดหน่อยผมก็เจอกับไบโอมคริมสัน นี่เป็นครั้งที่สองที่ผมกลับมาที่นี่ ผมคิดว่าตอนนี้แหละผมผ่านมันไปได้แน่ ไอตอนแรกผมก็คิดว่าผมน่าจะผ่านมันไปได้ แต่ก็โดนลุมโทรมยับ จนลงเอยด้วยการตาย กลับมาอีกแล้วกับบ้านแสนสุขของเรา ในวันนี้ผมก็เลยคิดว่าผมจะไปสำรวจที่เกาะลอยฟ้ากัน ก็เลยออกตรงไปเลย บินมาได้สักพักผมก็ได้เจอเพื่อนแฟรลี่สุดสวยของเรา ที่เขาตามเรามาด้วยนะ และในที่สุดผมก็ได้พบกับเกาะลอยฟ้า ผมเลยเข้าไปในบ้านอย่างไว แล้วก็ได้รับดาบ Star Fury มาหนึ่งเล่ม ในเมื่อยาของผมยังไม่หมด ผมก็เลยคิดว่าผมจะบินต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็ได้เจอเกาะลอยฟ้าอีกเกาะหนึ่ง ในเมื่อยาผมหมดแล้ว ผมก็เลยเดินสำรวจสองฝั่งขวาไปเลย ก่อนที่ผมจะได้ไปถึงทะเล ไฟผมก็เต็มซะก่อน ก็เลยไม่มีคลิปต่อหลังจากนี้นะครับ